ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมบ่าวแทนนี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ขนมจีนน้ำยาป่านะครับ มีตีนพร้อมนะครับพี่น้อง มีตีนพร้อมแซ่บๆนะครับ ผักแก้มสดๆนะ มีผักแก้มนี่มีหอม มีโอ้ หลายอย่าง แต่ว่านี่ที่เด็ดเฮานี่ตีนเปื่อยๆนะ ตีนไก่พี่น้อง เป็นน้ำยาป่านะครับผม มาพี่น้องแซ่บๆคือเก่า ผักก็หลายอย่างอยู่ดอก จังใดฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแทนนำเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาตรฐานครับ เดี๋ยวเส้นข้าวปุ้นอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นน้ำยาป่น น้ำยาป่า ขออนุญาตบ่ใส่มือหยิบเด้อพี่น้อง อันเส้นข้าวปุ้นก็ได้ ขออนุญาตโซยแบบคำเอฟๆไปเลย ผมยังไม่ได้คนนะ เดี๋ยวยำเข้ากันนะ ยำ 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 ยำก่อน ยำก่อน ตีนไก่เปื่อยๆพี่น้อง น่ารับประทานไหมนะ จักติ้ววะเนี่ย ผมใส่ข้าวปุ้นไปเนี่ย ขอบคุณทุกคนนะครับ คลิปผมกิน รอบที่แล้วกินน้ำยากะทิไปนะครับ โอ้ คนดูนี่เยอะ เยอะพอสมควรนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคน ขอบคุณทุกการกดไลค์ ขอบคุณทุกยอดวิวเลย ผมมีกินน้ำยากะทิไป พี่น้องคอมเมนต์กันใต้คลิปเลย แซ่บบ่ แซ่บบ่ ว่าซั่นนะ วันนี้ก็มาอีกครั้งด้วยน้ำยาป่น น้ำยาป่า รอบที่แล้วกินน้ำยา น้ำยาหยังนะ น้ำยากะทิไป มาพอให้รสบ่าวแทน คำแรกแหกมัน มาตรฐานคือเก่า พูดแล้ว อื้อหือ นี่ฮอดจังรถมาใส่ ข้าวไปผักหอมนี่ใส่ แซ่บ เข้ากันดีครับ เข้ากันดีครับกับขนมจีน ผักหอมนะ ครับ หอม หอมเปีย หอมเปรย์ ผักชีไปเรื่อยเนาะ คนไทยเขาเอิ้นเนาะ ใช่ไหม บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ใส่มือเด้อบัดนี้ ห้าวโลดไปแล้ว โอ้ย อย่าเฝ้าเดออกอย่า มือสั่นเลย <laughs> มาครับผม มาควายรถ Very good, very good. เข้าท่าครับ คักขนาด มาเบิ่งตีนไก่พี่น้อง ว่าตีนไก่เปื่อยไหมนะครับ เปื่อยเปื่อย มันนะ ยุ่ยเลย หนึ่ง สอง สาม ห้าตีน เอ้า คือบ่เกิง คือเป็นเลขคี่ ตีนมันต้องเป็นคู่ใช่ไหม <laughs> แบบนี้ อื้อหือ หาย มื้อนี้ผมเตรียมพร้อมแหน่จักหน่อยพี่น้อง มีกระดาษเช็ดชู่พร้อม สุดท้ายเอาเสื้อเช็ดนะ เขาเจ้าคอมเมนต์ว่า <laughs> หาเทื่อว่ากินดังจับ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  <laughs> มันแซ่บเนาะ เปื่อยดีครับ อันนี้เข้ากันไหม ผักยังไงเข้ากันเนี่ย หอมป้อม หอมป้อม หอมป้อมว่าซั่น พาม เขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ย เข้ากันมากพี่น้อง เข้ากันหมดผมอะ ว่าแต่เข้าปากนี่แซ่บโลด ว่าแต่เข้าปากแซ่บอย่างเดียว ไปครับผม มาปล่อยเครื่อง มาทานไทยแลนด์ โอ้ โหระพา โหระพาเขาเลย มาทานมันอะ มันหก เอาใส่รสเนาะ แซ่บๆ เจ้า สำหรับบ่าวแทน บรรยากาศอยู่ในบ้านนะครับ หน้าผมก็บ่ค่อยได้ไป เข้ากันเฉย วันนี้ก็สิมาว่า มีช้อนคือบ่ใช้ช้อนกับส้อม ทำไม่ได้จักเจอนะโอ้อะไรพี่น้อง เลิกไปละ โอ้ไป เดี๋ยวเอาไปปลายมันออกก่อน ผมจะหูดให้เบิ่ง ว่ามันเปื่อยจริงไหม แบบน้อง เตรียมไปเนี่ย <laughs> มาทาน ตามแผน <laughs> แซ่บมาก กินกี่ครั้งก็ไม่เคยผิดหวังนะทุกคน น้ำยากระเทียมจริงกับเปื่อย ลงตัวกับผักแก้มสดๆต้องถือไว้บอก ยำถึงเย็นไหมน้อง กึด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 เนี่ยที่เด็ดผมอ่ะ เนี่ย อันนี้ละ เสร็จปากก็มาเสร็จดังมันแสบตัว เนี่ยที่ผมว่าเนี่ยขาดไม่ได้เนี่ย เรียกอะไร ซีลาวเหรอ ใช่ไหม ม่วนบัดพี่น้องม่วน เนี่ย ใส่กับขนมจีนครับแซ่บ เอ้ยมาทานครับกว่าเพื่อน แล้วคอมเมนต์ด่าข่อยหลายเด้อ ข่อยก็อายกิน <laughs> ไปครับผม มาทานครับ ไปครับ
เนี่ยเหรอ
ผมล้างมือแล้วนะทุกคนอย่าด่ามากนะ
ไปเท่าไหร่แน่ทางฝน
ไปผม
25จ้ะ เหลือ50 50 54 บาท
ค่าขายของ
เอาไปใส่เพื่อนนะครับไปอัน ออเดอร์ตั้งแต่แล้ว ได้ของเก่า ได้ มันออกไอ้วันนี้มันออก
เกลี้ยงตับ ผมมักไก่รสจีน แต่ว่ามันกินเวลานาน <laughs> มันกินเวลาโดนแหน่จักหน่อยครับ ห่าวแทงเสียงหอมแปะเนี่ย งัดเข้าไปเลย ฟงมากแน่เนี่ย <laughs> ฟงถึกหม่องซ้ำ โอ้ยเนาะ ครับ ว่าจะได้สดพี่น้อง คักขนาดนะ แซ่บ แซ่บมาก บ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง ทั้งผักทั้งตีน จักติ้วก็บ่จัก เปื่อยปานใด นี่ครับพี่น้องครับ ถ้าผมกินไม่เผ็ดผมจะกินได้เรื่อยๆ คันเผ็ดตอนไหนปั๊บ อาการจะมา ให้ผมกินน้ำเยอะมันจะจุก จิบก็ไม่ได้ ถ้าจิบมันก็จะแน่น แน่นท้อง แน่นท้อง <laughs> แน่นท้องคือเก่า แต่ว่ากับ กินได้ไปเรื่อยๆครับ ทานเผ็ดมากก็กินได้หน่อย ท่านได้กินน้ำเข้าไปนี่โอ้ยจุกท้องเลยครับ ไปครับผม ผักสดดีครับ แซ่บเนี่ย ห้าวหอมแปะ ใส่กับต้นหอมนี่แบบ อ้าวโธ่ หมดเมี่ยง อันแพงไว้ แพงไว้จะกินมื้ออื่น <laughs> ผักกรอบดี ไปกับอีกคำหนึ่งนะครับผม คำนี้ผมเห็นลูกโดดอะ บางหนึ่งผมไม่เห็นลูกโดดนะ มาตรฐานเนี่ยจักหน่อย เนี่ย ลูกโดด ลูกโดด โอ้ บังนายครับ มาพี่น้อง โอ้ย เผ็ดบ่ล่ะเนี่ย อื้อหือ ไม่ต้องถาม แสบยันคอครับ แสบคอเลย แม่งจังครับ ลูกโดดผู้ขา แสบคอ แสบคออะไร โอ้ โทษ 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 บ่ธรรมดาตัวนี้ บักพริกเผ็ด อื้อหือ มันเปื่อยคัก ดีที่ผมเอากระดาษเช็ดชู่มาเนาะพี่น้องนะ ปื๊ด สุดท้ายเหลือเลือดพี่น้องเอ้ย ครับ มื้อนี้เพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่าหั่นล่ะ จั่งใดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแทนคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องไป มาตรฐานคักบัด ให้มันหมด ให้มันหมด เดี๋ยวถืกดราม่าอีก <laughs> ฟงลงๆ แสบนำขอบปากพี่น้อง ติดหน่อย ยำหยอกยำข้างอย่าว่าข้อยเด้อ เป็นคาแรคเตอร์ อันที่จริงแล้วข้อยก็บ่กินจั่งซี้ดอก มั้ง <laughs> นัวครับ คันคนมันเป็นตอน ตอนปลา ปลาที่เขาเอาไปบดอะ ปลา นัว อ้าว มาพี่น้อง ถึงเวลาลำพาลาจากแล้วเด้อบาดนะ <laughs> แซ่บคัก เป็นไง โอ้ย มาตรฐาน อิ่มคัก เอ้ย คักบาด มาพี่น้อง ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปบ่าวแทนจนจบคลิปนะครับผม จั่งใดขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามโดยดีเสมอมานะครับผม จั่งใดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแทนคือเก่าเด้อ EP หน้าจะเป็นเมนูอะไรนะพี่น้อง แต่ว่าผมมักข้าวปุ้นแฮง ตอบตรงๆ เลยข้าวปุ้น เมนูที่เด็ดของทางช่องเลยนะครับผม เจอกัน EP หน้าว่าจะเป็นเมนูอะไร ไป แตง